ถอฐานแม้อยู่ต่ำอย่าติติง สำคัญยิ่งกว่าตัวสิ่งอยู่ข้างบน ถอฐานฐานหมายถึงรองรับทั้งนั้นอยู่ข้างล่าง จะเป็นรากฐานหรืออะไรฐานก็ตามใจมันอยู่ข้างล่าง รองรับไอ้สิ่งที่อยู่ข้างบน ถ้าฐานข้างล่างพังทลายข้างบนก็พังทลาย ฐานล่างไม่ดีข้างบนมันก็ถาวรไปไม่ได้ ถอฐานนั่นแหละจะต้องให้ ความระวังจะต้องให้ ความระมัดระวังแก่ฐานหรือถอฐานนี่ให้มากกว่าตัวสิ่งที่อยู่ข้างบนฐาน เพราะว่ามันอาศัยอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าฐาน ถ้าฐานไม่ดี ใช้ไม่ถูกต้องจัดกันไม่ถูกต้องมันก็ไม่สำเร็จประโยชน์อะไร อย่าดูหมิ่นว่าถอฐานอยู่ข้างต่ำ อยู่เบื้องล่างแล้วมันจะไม่มีความสำคัญ ด้วยดีเถิดจะเป็นถ้าสิ่งที่เป็นฐานรองรับมันไม่ดีแล้วมันก็พังทลาย ถอฐานแม้อยู่ต่ำ อย่าติติง สำคัญยิ่งกว่าตัวสิ่ง อยู่ข้างบน ทอมนโทโสภายิ่งพายุ่ง ควรจะมุ่งงามธรรมตามเหตุผล นางมณโฑนี่เขาว่ากันว่างาม ตาม เรื่องที่พูดกันมาเล่ากันมาเชื่อกันมา เพราะความงามเนี่ยทำให้ยุ่งยุ่งจนเกิดเรื่องราวต่างๆอย่างใน เรื่องราวเมื่อกี้นะ ลองอ่านดู ยุ่งหลายขั้นตอน อย่า ให้ความงามชนิดนั้นนะมาเป็นเครื่องบังคับหัวใจ ควรจะมุ่งความงาม ด้วยความดีด้วยคุณความดีเรียกว่างามธรรม งามธรรมเพราะว่ามีธรรมเป็นเครื่องทำให้งาม มีหิริมีโอตตัปปะมีขันติมีโสรัจจะมีอะไรก็ตามล้วนแต่มันทำให้งาม ไอ้งามรูปร่างกายนั้นมันสู้งามธรรมะทางจิตใจไม่ได้มันไม่ทำให้เกิดเรื่องยุ่ง ไอ้งามทางร่างกายที่เขาบูชาประกวดประขันกันนัก รู้ไว้เถิดว่ามันเป็นเรื่องของความโง่ มันไม่มีอะไรดีแล้วมันจึงจะต้องใช้สิ่งตามธรรมชาติ นั่นมาเป็นเครื่องยั่วมาเป็นเครื่องล่อ จนถึงกับเสียสละอวดไอ้สิ่งที่ตามธรรมดาอวดไม่ได้ กลบปิดกันเป็นการใหญ่นะกลับมา อวดกันได้ นี่ คิดดูให้ดีๆว่าไอ้ความงามชนิดนี้ มันจะนำไปสู่ผลชนิดไหน ไอ้คนที่บูชาความงามชนิดนี้จะมีจิตใจเป็นอย่างไร มันจะมีจิตทรามหรือจะมีจิตสูง การประกวดนางงามนี่ มันจะเป็นการประกวดคนหน้าด้านจะมากกว่าอย่างอื่น อย่าสนใจที่จะประกวดความงามกันในลักษณะนี้เลย สนใจในการที่จะประกวดความงามแห่งจิตใจ กันให้มากเถิดในโลกนี้มันก็จะ สะอาด ขึ้นมากทีเดียว ท่อมันโทโสภายิ่งพายุ่ง ควรจะมุ่งงามธรรมตามเหตุผล ทอผู้เฒ่าที่แท้ ต้องตื่นตน เพราะได้ยนโลกมาเวลานาน ผู้เฒ่าทั้งหลายผู้เฒ่าทั้งหลาย ควรจะ ตื่นตนหมายความว่ารู้จักชีวิตรู้จักโลกรู้จักอะไร ไม่หลับตาต่อสิ่งเหล่านี้อีกต่อไปใครมีอายุมากควรจะรู้จักสิ่งเหล่านี้ ให้มากที่สุดทางธรรมะก็ยกย่องว่าเป็น สิ่งมีค่าเรียกว่ารัตตัญญูเป็นผู้รู้ราตรีนาน คือได้เกิดมานานได้เห็นอะไรมานานย่อมรู้อะไรมามากเนี่ยจึงได้เรียกว่าผู้เฒ่า ตื่นตนถูกต้องต่อความจริงของธรรมชาติของโลกของอะไรทุกอย่างทุกประการเรียกว่าตื่นไม่มัวหลับ เพราะว่าได้เห็นโลกนี้มา ตลอดเวลาเขาจึงบูชา คนที่ เห็นโลกมานาน สามารถจะบอกกล่าวอะไรได้ถูกต้อง กว่าเด็กๆเพิ่งเกิด 2-3 วัน ไม่ทันจะรู้อะไร ขอผู้เฒ่าที่แท้ผู้เฒ่าที่แท้ ต้องตื่นจากความหลับ มาเป็นผู้ตื่น รู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ขอผู้เฒ่าที่แท้ต้องตื่นตนเพราะได้ยนโลกมาเวลานาน นอเนนนั่นคือหน่อสมณะ เริ่มตบะเพื่อดับทุกข์ทุกสถาน นอเนนนอเนนนี่ ขอให้รู้จักกันให้ดีๆว่าคือคนที่กำลังฝึกฝนที่จะเป็นพระ จะเป็นสมณะ ยังเด็กอยู่ยังต้องเตรียมตัวให้เหมาะให้พร้อมเพื่อเติบโตขึ้นมาเป็นสมณะเต็มรูปแบบ ดังนั้นนอเนนจึงเริ่มบำเพ็ญตนด้วยการศึกษา ด้วยการฝึกฝนทางกายวาจาจิต ทางสติปัญญาทางอะไรทุกอย่างมุ่งหมายตรงไปสู่ความดับทุกข์ สมกับที่ว่าเวลานี้แม้ยังจะอ่อนอยู่โดยวัยโดยสติปัญญาโดยกำลังความสามารถก็ตาม แต่ว่าถึงพร้อมด้วยการ ฝึกฝนอบรม บ่มนิสัย เพื่อจะเป็นคือผู้สงบ มีชีวิตสงบ อยู่ด้วยความสุข เป็นที่ตั้งแห่งความพอใจชอบใจ ของคนทุกคนในโลก นอนเนนนั่นคือนอสมณะ เริ่มตบะเพื่อดับทุกข์ทุกสถาน ดอเด็กตัวยังเล็กรู้ประมาณเชื่อพ่อแม่อาจารย์ท่านอบรม เด็กๆทั้งหลาย ตัวยังเล็ก ก็ยังหมายความว่ายังมีสติปัญญาน้อย อย่าเพ้ออวดดีอย่าเพ้อดื้อดึง จงจับตาจับใจ ฟังคำสั่งสอน ของ ผู้ที่เกิดก่อน คือพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเรามา ครูบาอาจารย์ที่รับช่วงจากพ่อแม่ไปสั่งสอนอบรม ให้รู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในสิ่งที่พ่อแม่ อบรมไม่ไหวแล้วก็มอบให้ครูบาอาจารย์ จงรู้จักเชื่อฟังครูบาอาจารย์ ว่าเรายังไม่รู้อะไร เราเกิดมาสำหรับจะทำให้รู้อะไรสำหรับจะได้ประพฤติปฏิบัติอะไร สำหรับจะได้รับผลของการปฏิบัติที่สูงที่ยิ่งขึ้นไป ถ้าเราทำตนเป็น คนเกะกะเกเร ไม่รับการศึกษาฝึกฝนอบรมมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นดอเด็กตัวยังเล็กรู้ประมาณเชื่อพ่อแม่อาจารย์ท่านอบรม ต่อเต่า แม้จะเขลา ก็หน่วงหนัก กระดองฝักใช้เป็นเกราะอย่างเหมาะสม เต่านี่มักจะได้รับสมญาว่าเป็นสัตว์โง่สัตว์โง่มันก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันโง่อย่างหนักหน่วงมันโง่อย่างหนักหน่วงดูเรื่องนิทาน กระต่ายวิ่งแข่งกับเต่าเถอะ กระต่ายยังแพ้เต่าได้ นี่ก็เพราะความหนักหน่วงหน่วงหนัก ของเต่า เพราะว่าแม้ว่ามันจะเขลาแต่มันก็มีความหนักแน่นมีความหนักหน่วงมีความ คิดนึกลึกซึ้งระมัดระวังเป็นอย่างดี ยิ่งกว่านั้นมีกระดองเป็นเกราะคุ้มกันภัย เกิดคำพูดขึ้นมาว่าแม้มันลำบากเหมือนกับเสือกินเต่า นี่เสือจะกินเต่าเนี่ยมันกินไม่ได้เพราะกระดองมันแข็ง กัดไม่เข้าฟัดไปฟัดมาเดี๋ยวก็เลิกกัน กระดองเต่ามันคุ้มเต่า คนเราก็ให้มีกระดอง คุ้มครองเหมือนกับเต่าสิ่งนั้นก็คือธรรมะธรรมะ หน้าที่ที่ถูกต้องแก่ความเป็นมนุษย์ หน้าที่ที่ถูกต้องแก่ความเป็นมนุษย์ ขอพูดอีกทีว่าหน้าที่ที่ถูกต้องแก่ความเป็นมนุษย์นั่นแหละจะเป็นกระดองมนุษย์สำหรับคุ้มครองมนุษย์ให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย ที่มันมีอยู่ในโลกอัน จะมากอันจะยิ่งมากมายขึ้นทุกที อันตรายในโลกจะมากมายยิ่งขึ้นทุกทีก็ให้มีเครื่องคุ้มครองที่ เพิ่มยิ่งขึ้นทุกทีด้วยเหมือนกันคือมีธรรมะหรือหน้าที่อันถูกต้อง แก่ความเป็นมนุษย์ของเรา ต่อเต่าแม้จะเขลาก็หน่วงหนักกระดองฝักใช้เป็นเกราะอย่างเหมาะสม ทอถุงทอง มีค่ากว่าถุงลม น่านิยมอย่างสูงคือถุงธรรม ทอถุงทองถุงใส่ทอง เมื่อเปรียบกับถุงลมถุงที่ใส่ลม มันก็น่าหัวแหละมันไม่น่าจะมาเปรียบกันเลย ถุงใส่ทองกับถุงใส่ลม แต่มันก็น่าหัวที่ว่าไอ้ คนมีถุงทองนะ มันหายากมีแต่คน มีถุงใส่ลมซะโดยมาก ถุงใส่ความเลวไหลถุงใส่ คำพูดที่ดีแต่พูดดีแต่ปากพูดไม่ค่อยจะทำอะไรให้ ถูกต้องแท้จริงอย่างนี้เรียกว่ามันมีถุงลม มีกระเพาะมีปอดมีอะไรในตัวนั้นล้วนแต่ใส่ลมไม่คุณค่าไม่มีสิ่งที่มีคุณค่า เรียกว่ามีกันแต่ถุงลมไม่มีถุงทอง แต่เอาเถอะแม้ถุงทองก็ยังไม่ดีวิเศษเท่ากับถุงธรรมะ ถุงที่ใส่ธรรมะมีธรรมะหมายความว่าในอัตภาพนี้ที่เต็มไปด้วยธรรมะประพฤติถูกต้อง ทางกายทางวาจาทางจิตใจทางสติปัญญา ทุกอย่างทุกประการมันถูกต้องไปหมดแล้วมันก็เรียกว่ามีถุงธรรม ดีกว่าถุงทอง แต่คนก็สนใจกันแต่เรื่องถุงเงินถุงทอง เพราะว่าคนนั้นยังไม่มีความเป็นคนที่แท้จริง มีกิเลสเข้ามา เป็นตัวตนมันครองตำแหน่งตัวตน มาครองตำแหน่งความเป็นคนของบุคคลนั้น มันก็ต้องการแต่ถุงเงินถุงทองไม่ต้องการถุงธรรมโว้ย นี่ขอให้เราใคร่ครวญกันให้ดีๆว่าเดี๋ยวนี้ ในอัตภาพนี้มีอะไรครองมีธรรมะครองหรือมีกิเลสครอง ถ้ามีธรรมะครองมันก็เต็มไปด้วยถุงธรรมมีพระธรรมเต็มถุงเต็มถุง เต็มไปหมดทุกเซลล์ในร่างกายเต็มไปด้วยธรรมะ ถุงทองทอถุงทอถุงทอง มีค่ากว่าถุงลม น่านิยมอย่างสูงคือถุงธรรม